พูดง่ายว่าเป็นเด็กเร่ร่อน ใช้ชีวิตอย่างเงี้ย นอนอยู่ข้างทาง บางทีก็เดินขอตังค์อย่างพี่เต้ยกินข้าวเนี่ยเขายกมือไหว้พี่ขอตังค์กินข้าวหน่อยครับ แล้วก็บางทีก็ไม่มีก็ไปนอนในสภาพที่ว่าคนเมาเนี่ยเขาก็เยี่ยวส่งเยี่ยวทางลาดที่เหม็นๆอะไรผมก็นอนอย่างเงี้ยเลย พอจะกินอะไรปุ๊บ ก็บางทีไปคุยหาถังขยะ บางทีเห็นเศษข้าว เศษลูกชิ้น เศษน้ำที่เหลือ ก็เก็บมากิน ข้าวปลาครับทีนี้หิวสิ
อืม
ทำไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราก็ ไม่รู้จะทำไงง่วงนอนก็ง่วงนอน ก็นอนข้างทางนั่นแหละ จนมีพี่คนหนึ่ง เขาก็ติดกาวเนาะ ไปอยู่กับเขา แต่เราก็ไม่ได้ยุ่ง เขาก็พาไปเล่นสิงโตเล่นมังกร
หมายถึงว่าเชิด
ครับ
สิงโต
เจ้าสิงโตมังกรก็ไปเล่นอยู่งั้นพอเล่นเสร็จปุ๊บก็กลับก็มานอนข้างทางเหมือนเดิม
อย่างนี้อาบน้ำเสื้อผ้า
ไม่เคยอาบครับ
2 ปี
ไม่ถึง2 ปีอย่าง อาทิตย์หนึ่งอย่างเดือนหนึ่งเนี่ยมีมังกร3 หน ก็ได้อาบ3 หน
อ๋อ
เพราะจะไปอาบที่บ้านมังกร
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า